เป็นซองม่วงสองนัดอาจจะไม่ตาย
ผมว่าแล้วมันอ้อมหลัง นี่เอ้ย เมื่อกี้ระยะไกลเกินไปเลยยิงสองนัดไม่ตาย
อืม
นี่
นี่สองนัดข้างบน
อู้มันยิงไม่ถึงระยะไกลเกิน
ซองควงร้อยเมตร
นี่
อืม
โอเคก็สวัสดีคนทุกคนด้วยครับ วันนี้กับช่องฟิลเตอร์เกมเกียร์ฟรีไฟ นะ
แล้วก็วันนี้อยู่สองกิจกรรมนะครับ กิจกรรมแรก ยกทัพสุดยอดตำนานซองควง
ซองควง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นั่นเอง
จักรวาลแห่งตำแหน่งเข้าชาร์จนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สี่ กุมภานะครับ อยู่กันยาวๆไปเลย เข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นเปิดคลังซองควงนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้นะครับ มีกิจกรรมพิเศษ top up นี่ top up นี่ครับ กิจกรรม top up นะครับ
สุ่มตอนเติมเพชรนะครับอันนี้เราลุ้นหน่อย
top up แห่งความมืดนะครับ ยี่สิบเก้า ถึง สี่ กุมภานะครับ แต่เราต้องใช้ดวงหน่อยนะว่าจะได้เท่าไหร่นะ
กดเลยไหม
ลองสุ่มดู
อ๋อ กด เฮ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ถือว่าดวงดีอยู่นะ ต้องเติมในเกมนะ ต้องเติมเพชรในเกม ลด อ่า บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เยอะจัด เยอะจัดเลย เติมได้สามครั้งนะครับ เติมได้สามครั้งก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เป็นอั่งเปาตรุษจีนจาก Free Fire นะครับ เราจะรอชาร์จอยู่ใหญ่ครับ ไปเติมกันเลย
เติมแรงสุดเลย
พอ top up เติมไปเรียบร้อยนะครับ เติม พันแปดร้อย ได้เพิ่มมาอีก สี่พัน กว่าเพชร ก็ได้เติม พันแปดร้อย ได้หมื่นเพชรเลยนะ โอ้โห อย่างคุ้มครับ อ่า เสร็จแล้วไปดูกิจกรรมของเราเลย ซองควงนะครับ
ตรงนี้
แต่เดี๋ยวพาไปดูโฉบๆนิดหน่อยดีกว่า ตู้ลัคกี้รอยัลมันมีปืนเข้ามาใหม่
ปืนเป็นปืนบาเล่นะทุกคน
โอ้ เจาะเกาะสองน่าสนใจนะ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปนะ เจาะเกาะสองตัวนี้ก็ต้องเอาอยู่แล้วล่ะ เจาะเกาะสองหายากนะ
เจ้ากอสองก็จริงแต่เป็นบาเล่นะครับ
อืม
นั่นต้องมีกระบอกเดียวนะเพราะว่าช่วงนี้บาเล่มันสับช้า สองกระบอกไม่ไหวต้องเอาซองควงกับบาเล่นะครับแต่แนะนำผมแนะนำอยู่
โอเค ไปดูซองควงของเราครับ แต่กิจกรรมนี้นะ คือ status ดีมากเลยอะ
แต่ตัดอะไรเหรอ
ความเสียหายบวกหนึ่ง อัตราการยิงบวกสอง ลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่ง เป็นสีแดงนะ น่าจะออกยากสุดเลยครับ
แล้วมันจะสุ่มยังไงอยากดูของรางวัลน่ะ
ก็หมุนนี่ไง มันจะหมุน หมุนจนเจออ่ะใช่
อ๋อนี่เหรอ นี่นะคือซองสีแดงนะ
ใช่ หกศูนย์เก้าสี่หนึ่ง
กดเลยนะ
ใจเย็นดี รีวิวก่อนดี
ครับนับกดหนึ่งครั้งสิบเก้าเพชรกดห้าครั้งสี่สิบห้าเพชรนะครับ
แล้วก็มี สีฟ้า นี่ damage บวกหนึ่งระยะบวกสอง
อันนี้สำหรับคน
ลบความแม่นยำอันนี้ยาไกลนะ
อันนี้ใครอยากกินซองคุ้มแต่ร้อยเมตรนี่ก็แนะนำนะ ไอ้ป้า เนี่ย
สีฟ้าแล้วก็สีเหลือง
สีเหลือง
อัตราการยิงบวกหนึ่งแม่นยำบวกสองโอ้โหอันนี้ก็แม่นนะลบความเร็วขึ้นที่
แล้วก็สีขาว
สีขาว ความเร็ว reload บวกสองแม่นยำลบหนึ่งเจาะเกราะบวกหนึ่งครับ
อันนี้ก็
แล้วก็ทีเด็ดก็คือนี่สีแดง
ทั้งหมด ซองควงแดง
ซองควงไฟนะครับ ความเสียหายบวกหนึ่งอัตราการยิงบวกสองลบความเร็วเคลื่อนที่ ก็ถือว่าแรงสุดแล้วนะ ถือว่า status นี่ดีสุดแล้วอ่ะตั้งแต่ที่เคยมีมานะเป็นเหมือนปืนอัพเวลเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าเราแต่ว่าซองควงมูนี่ก็ยังจะไปลองนะ
ก็ไม่มีการันตีนะกิจกรรมนี้ต้องสุ่มไปเรื่อยๆจนจะได้ปืนนะ หนึ่งครั้งสิบเก้าเพชรห้าครั้ง ครั้งแรกลดเหลือสี่สิบห้าเพชร
กดห้าครั้งไหม
อ้าวไปเลยครับ
กดห้าครั้งไหม
ห้าครั้งไปเลยกูจะได้อะไร
กด ดูกันห้าครั้งนะเอออุ้ยตกใจอ๋อโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ต้องสุ่มวงนอกให้ให้ตรงได้ปืนก่อนนะถ้าเกิดไม่ตรงปืนก็ไม่ได้สุ่มปืนนะ นี่ไม่ได้นะครับ ไม่ได้สุ่มปืนก็ต้องสุ่มใหม่ทีนี้เก้าสิบเพชร
ราคาเริ่มแพงขึ้นแล้วว่ะทุกคน โอ้โหทำไมของออกกันเดิมไปทุกคนไป
ปืนไม่ออกนะครับ
ออกหน่อยปืนออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย มันไม่ออกเลยปืน ผมรู้สึกว่าถ้าของเราซ้ำมาทุกคน
โอ้โหสามรอบปืนไม่ออกเลยนะ
เฮ้ยดวงมันอยู่ที่ดวงมันอยู่ที่ดวงเนี่ยผมจะรอดูเลยเนี่ย เหมือนมันเลยไปเลยทุกคนเนี่ย โอ้โห
ไม่ออกปืนเลย
ขอออกปืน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 โอ๊ยเพิ่งเห็นว่าปืนว่าจิตกรรมนี้มีเพลงเลยออกปืนออกปืนออกปืน โอ้ปืนไม่ออกครับ มีแต่
ห้ารอบแล้ว รอบที่หกครับ
แต่รถ เพชรรถอย่างแล้วเนี่ยกิจกรรมเนี้ย กิจกรรมนี้คือมันกินเพชรอย่างเร็วครับครับ
หกรอบก็ไม่ออกครับเจ็ดรอบ
ผมขอดูนะแสงสีเหลืองมันไม่เอิมกันทุกรอบเลยทุกคนดูดิ เหมือนเขาเซงไปอ่ะเนี่ย
อ้าวเจ็ดรอบไปออกครับแปดรอบ
ออกมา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 
คือถ้าเกิดมันออกปืนก็เราก็จะได้สุ่มปืนนะว่าได้ปืนอะไรนะเราเลือกไม่ได้นะว่าจะได้ปืนอะไรนะ ต้องแล้วแต่ดวงนะ
โอ้โหแต่
โอเคไม่ออกครับ
ไม่แต่ปืนนะ สกินกิจกรรมนี้นี่คือเน้นปืนอย่างเดียวครับ
แปดรอบแล้ว
ถือดวงไว้
รอบที่แปด ไม่ออกครับเอารอบที่เก้า ออกยากเหมือนกันนะ
ทำไปเล่นไป
โอเคเก้ารอบก็ไม่ออกนะรอบที่สิบ
อีกออกเลยพี่รุ่นมันนะ ตัวบอกว่าตอนนี้มันลดไปอย่างเร็วแต่ก็ได้กล่องสุ่มปืนไปเหมือนกันนะแต่กล่องสุ่มปืนมันมีอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดเลยก็คือยูพีเนี่ยแต่ว่าเอาสองควงออกหน่อยออกหน่อย
เอาเดี๋ยวเราสรุปแค่ทีเดียวเนาะเราสุ่มไปเรื่อยดอกยากอยู่
เราก็หยอกยากอยู่ โอ้โห
โอ้โห สิบสองนะสิบสอง สิบสองคือพันสองนะ ไม่ออกครับสิบสาม ไม่มีการันตีนะต้องสุ่มไปเรื่อย
โอ้จริงๆมันน่าจะเหมาไปอะไรเนี่ย
ไม้ออกครับ
ผมรอชี้เป้านะชี้เป้าตรงนี้ทุกคนนะนะยังมันเกินไปเลยอ่ะมันเขาไม่มีโอกาสที่เราออกอ่ะผมว่าโอกาสที่สมมติเนี่ยศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ
สิบสี่ สิบสี่ไม่ออกครับสิบห้า
ออกยากมันเล่นเนาะ สามารถกดยากอย่างนี้ได้เลยไหมกดรัวไปเลยอ่ะ
ปิดแอนิเมชันดิ
กดทำไมอ่ะ
นี่
โอเคไปโอ้โหโอ้โหรัวจัด รัวจัด รัวจัดแต่ไม่ออกไม่ออกเลยเหรอไม่ออกเลยโอ้โห
จะสองพันแล้วนะไม่ออกนะ
อืม
ไม่ออก
ไม่ออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ใช่มันมันลดเร็วขึ้นคนดู โอ้โหอังหัวก่อนนี่รัวเลยนะ
อ้าวออกแล้ว
ใช่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเป็นสมมติเฉยไม่เป็นสมมติเล่นโดนนี้เฉยตกใจก็ได้จริง
โอ้โหไม่ออกเลยนะครับออกยากจัดเลย เอาได้ซองแดงไหมนี่
มันจะอะไรรีวิวมั้ย ผมยังไม่อยากสังเกตกล่องที่ออกมาเลยอ่ะดูเลยมันคือเกลือครับ ไปดูครับ เอ้ย
อ้าวได้มาแล้วซองขาว
เอ้ยซองขาว
ตัวเริ่มต้นนะ เราจะเอาซองแดงอ่ะ ต้องกี่เพชรไปนี่ซองแดง
เอ้ยสองเหลือง
อ้าวซองเหลือง เราจะเอาซองแดงนะครับ ตัวที่ดีที่สุด
ได้ซองเหลืองกับซองขาวมาแล้ว ผมว่าต่อไปคือซองฟ้า
อืม
แต่กล่องเปิดที่ผมไม่อยากคิดเลยว่ามีกี่อันเนี่ย เขาดูทรงที่เปิดไปนี่เจอแต่กล่อง
กดรัวๆ บังคับเหมานะครับกิจกรรมนี้ ไม่ให้เลือกเลย
นี่ผมรู้ว่า มีเทคนิคอยู่ ก็ตรงนี้ไม่ได้โอ้โห เฮ้ยเพชรจะกลับไปเหมือนเดิมนะ
จะหมื่นเพชรแล้วนะ
เฮ้ย ทำไปเล่นไป
เกลือจัดเลย
ผมบอกแล้วติดเขาได้ไปกินเพชรเร็ว อืมถ้าปิดแอนิเมชันนี่คือ เพชรมันลดเลยมั้งครับ
อืม
สังเกตเพชรดีๆนะตอนเนี้ยครับเนี่ยดูครับเพชรมันลดเนี่ยเลยดูครับเนี่ย เนี่ย โอ้โหไม่ออกเลยครับซองแดงที่วันนี้จะได้เล่นไหมเนี่ย
เป็นซองอัพเวลแล้วหมื่นกว่าหมดเป็นหมื่นเพชรละ
โอ้โห ทำไปเล่นไปน่ะ
อืม
กิจกรรมซองควงธรรมดานี่กินเพชรเป็นหมื่นเลยนะ มันแสนเลยเนี่ย จริงๆมันกินเราเพชรไปเกินแสนเนี่ย
คือเขาให้สุ่มอ่ะเหมือนบังคับเอาทุกกระบอกอ่ะ
เอ้ยซ นี่นี่ได้ซองควงฟ้าแล้ว
อืมเราจะเอาซองแดงอ่ะมาเลือกไม่ได้อ้าวมาแล้วโอเค
เฮ้ย
มาทักทีนะครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องรวมแล้วนะครับปลดไปประมาณหมื่นเพชรนะ กับสี่กระบอกนะครับ หมื่นเพชรสี่กระบอก ใครอยากจะเอาซองแดงนะครับต้องหมื่นเพชร เท่านั้นนะครับไปดูเราเหมามาทุกกระบอกเลยนี่
นี่
สีแดงอย่างสวยนะครับ
มีสีอื่นอย่างเยอะ
นี่สีแดง damage หนึ่งอัตราการยิงบวกสองครับตัวนี้ตึงจัดเลยแสดงหน้าล็อบบี้ได้
ใช่แล้วนี่คือรองลงมานะสีฟ้าใช่ไหม
อืมก็สีเหลือง
แล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีขาวอะไรสุดนะ
โอเคเหมาครับงานนี้เราเหมาบังคับเหมานะครับ <laughs> แสดงหน้าล็อบบี้ได้เท่ไหม
เท่ครับ
อย่างเท่นะครับหนึ่งหมื่นเพชรครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเหมาซองควงมาแล้ว
นี่ครับซองควง
เท่เท่จัด
เฉลเท่จัด
โอเคก็เข้าอยู่นะเข้ากับซองแดงอยู่
จะสีคนละสีกันเลยอ่ะ
อืม โอเคเราจะลองซองควงแล้วเราไปลง สี่สี่นะสี่สี่แรง
ใช่เพราะอะไรแรงมันหายาก
อืม
สีเสียคือหาง่ายสุดนะกดแล้วไปต้องสุ่มทีมเอ้ยสุ่มทีมสิ ว่าตอนนี้ได้ซื้อปืนสองควงไหมมาดูกัน เราบอกดูสองควงนะ เย้สั่งพอ ซื้อให้ดูนี่
อ่ามาแล้ว ซองควงไฟนะครับตัวใหม่
แล้วนี่ครับ
ธาตุไฟนะครับซองควงธาตุไฟ มันเป็นซองควงสีธาตุนะ เราก็เก็บมาทุกธาตุเลย
ลั่นอย่างนี้ทุกคนดู
อัตราอัตราการยิงสอง damage หนึ่งนะดูจะแรงขนาดไหน
เป็นอัตราที่ผมว่าดีที่สุดเลยนะในเกมเนี่ย
แรงที่สุดตอนนี้นะครับ
เขาราอัตราการที่สองได้ไหมเนี่ยผมว่าเป็นอัตราที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะ ผมต้องช้าแล้ว จะได้เห็นชัดเลย โอ้หลังมันยิงอะ นี่ไงลงควงเมื่อกี้เอาซองควงยิงนะ
ไอตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มันเข้ากับซองยาวนะซองควงแดงซองยาวแดง
นั่นมันซองไฟอันนี้คือซองไฟ ซองควงไฟเนี่ย โอ๊ย ดาวไปดิ
ลั่นเร็วจัด
ดาวไปดิ
เร็วจัด
ชุบก่อน
ทั้งเร็วทั้งแรงนะ ตัวนี้ดีสุดแล้ว แล้วก็แพงสุดด้วย
ว่าทีมเรา
<laughs>
ชนะแน่เลยอ่ะมันเหลือคนเดียวตรงนั้น ผมไม่เอานั่นเฮ้ยรักอยู่ทัน
โอเค ลั่นเร็วจริงนะ เดี๋ยวให้ดูอีกเกม
อ่าหัวตัวนี้ก็สองนะตานะครับ
อ่า เป็นซองม่วงสองนัดอาจจะไม่ตาย
ผมว่าแล้วมันอ้อมหลัง ไม่เอ้ย เมื่อกี้ระยะไกลเกินไปเลยยิงสองนัดไม่ตาย
อืม
นี่
อืมออกนะข้างบน
มันยิงไม่ถึงระยะไกลเกิน
สองควงร้อยเมตร บนนั้นหนึ่งตัว ช่วยเพื่อนได้
ไม่ได้
มันจ้องอยู่
โอ้ยเกเฮ้ยมันมีแค่ Desert ช็อตนี้แหละ
วิ่งชาร์จเลย ชาร์จเลย
มันมีแค่ Desert นี่
อืม โอ้โหตึงจัดเลยนะซองควงตัวนี้
เฮ้ยได้ยินเสียงเท้าทุกคน นี่ไง
ย่องไปยิงดิ หนีหนี
เอาไปไหน ไปตรงนี้ อุ้ยอยากไก
ไม่ตาย
หัวแตก เต็มเต็มหัวนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยไง
เนี่ยสองนัดตายนะครับแรงจัด
เฮ้ยระเบิด แย่ตรงนึง อืมอย่าอย่ามาอย่ามาห้ากับน้องใหม่อย่าห้าว กวดท้าย
ซองใหม่แรงจัด
เออ
โอ้
เออสี่ศูนย์
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแรงจัด
แรงจัดแรงจัดประหลัดยังบอกเลย แรงอีกแล้ว นะครับน่าจะแปดหรือเก้าคิว นับเก้าคิว damage สองพันห้าร้อย ห้านะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ
ซองควง
ซองควง
สี่กระบอกนะครับซองควงสี่ธาตุ อันที่แรงสุดคือธาตุไฟนะครับ
สา
อัตราการยิงบวกสอง damage บวกหนึ่งทั้งเร็วและแรงเลย แรงจัดตึงจัดสมราคาครับ
ที่หมดไป
หนึ่งหมื่นเพชรโอเค
ใช่แล้ว โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนฟิลเตอร์ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ